อืม ขัดมาเรียบร้อยพูดฮะว่ามันขัดไปเท่
อลังการแห่งครับ
ตรงนี้ อุ้ยงามเลยจ้ามื้อนี้
อันนี้แม่นเห็ดปวกบ่นี่
อุ้ยเห็ดปวกฟานอุ้ยนี่เด้อีกนี่โอ้
เอาบานเพิ่นก่อนครับ ตัวนี้อีกหนึ่ง ทางนี้บาน
โอ้ เห็ดละโงกหยัก สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องพ่อกับน้องหนึ่งกับแอนวินนะจ้า
สวัสดีครับผ ม สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับสวัสดีพี่ทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็มาพอกับบานวิ่งกับหนึ่งในเสาร์ของที่ใดหนึ่งวันนี้
ในเสาร์ของวันที่สิบหกแล้วจ้าตรงกับวันจันทร์จ้าเดือนกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้า
วันนี้ก็ ขึ้นเขานะครับบ่ได้ไปหมองเก่าน้องหนึ่งเนาะ
แม่นจ้า
ขึ้นผู้ไปจองนะครับบ้านน้องเมฆตำบลหอยคาอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานีนะครับมาหาเบิ่งเห็ดเผิงเห็ดทั่วไปเนาะวันนี้เนาะ
แม่นจ้าเพราะว่าเฮ็ดผึ่งแดงมันกับปุกไว้อยู่น้อยวินเนาะ
แม่นหลังจากเมื่อวานครับไปปลาเหมือนน้องแปลกเนาะ
แม่นจ้ะ
ไปลุ้นมั้งครับเที่ยงพูดจองนี่สิมีเห็ดหนังแน่มื้อนี้นะครับเนาะ
จ้า
นะครับ
ไปจ้า
อากาศตอนนี้ก็เจ็ดโมงสามสิบหกแล้วนะครับบ่ทันหอด หลังเขาแถอยู่นะครับขึ้นมาหอดบาก่อนนะครับ เบิ่งเห็ดเผิงแดงหม่องมือก้อนมือเกณฑ์นี่เนาะ
งามเลยวิน
นี่ครับ
อืมนี่เพิ่งเป็นผึ่งแดงขาลายเนาะ
แดงขาลาย มันเป็นแดงขามเลยครับ
เพราะว่าขาเพิ่นบ่เน่าได้หน่อยนี่ไอ้วินเนาะ
เมื่อก้อนนี่เล่าขึ้นมาหน่อยหนึ่งเนาะ
แม่นจ้ะ
นี่นะครับ มันนั่นเดี๋ยวบักลายหนึ่งมันนี่เหลือสองดอกนั่นหนึ่ง
แม่นจ้ะ
ดอกหน่อยเห็นหลายอยู่ครับเพิ่นเปื่อยไปจากหรือแมงมากินเนาะ
เพราะว่าฝนตกผักเนาะ
แม่นเมื่อคืนกับฝนตกขนาดครับนี่ก็ยังอึมครึมอยู่เนาะ ไปขึ้นไปเทิงนะครับบาน
ไปไปในเดินทางต่อเนาะ
ทางนี้เลยหนึ่งหนึ่ง
ระโงกจ้ะระโงกระโงกแดง
ทางขึ้นนี่แล้วนะครับ สีแดงครับ
มันสีมันกับมันที่ทางขึ้นทีละน้อยวิน ไปเบิ่งรุ่นเบิ่งเทิงๆอีกจ้ะว่าสิเกิดเฮ็ดอีหยัง
แต่ก็ก็แม่นเฮ็ดเพิ่งเขาดงแล้วเนาะครับช่วงนี้เนาะ
ยามเพิ่นเนาะ
เพราะว่าน้องจองได้เก็บอยู่สองมือแล้วครับ
เพราะว่าเพิ่นเสื่อมกันน้อยวินเนาะ
แม่นน้องจองน้องแปลกเนาะปลาเสื่อมกัน
แม่นจ้ะ
ทางน้องเมกหมู่นี้แหละครับ
มีขี้ดินเนี่ยเพราะว่าฝนตกเนาะ
ทางนี้บาน
เห็ดละโงกหยัก โงกขาวเนาะ
แมน
คือใหญ่คักเลยวิน
แมงกินเพิ่นแน่ละ
พุ่นน่ะ
มันนั้นได้ยินนี้หกเจ็ดไข่เนาะ
แม่นจ้ะพุ่นน่ะ
จงไว้เหลือไข่หนึ่งครับ อ่ะขึ้นมาหอดหลังแล้วเนาะครับบาน น้องนึงว่าพอแล้วเฮ็ดหยังน้องนึง
เขาดงพอแล้วเห็ดที่ตามหา
เพิ่งเขาดงบ่
นี่งามเลยมันโอ้ยพอดีพอดี
ท้องเป็นไงโอ้นะครั้บ
เอ ย คักคัก
นี่แหละของแท้
ขาตันๆงามๆเนาะ
ท้องขาวขาวขาวอีหลีพุ่นแหละครับพุ่นนะ
แม่นจ้ะ
หลังดำ
ตัวนี้ผึ้งแดงข้ามจ้ะ อุ้ยขาตันๆเลย
ๆที่ใต้ค้อนใหม่น้องหนึ่ง นะ ทองเปลี่ยนสีเนี่ยแหละครับ คือห่างที่น้องเฮ็ดอยู่นี่น้องหนึ่ง พี่น้องก็หลายเลยครับรถจอดอยู่หันเกือบยี่สิบคันทางขึ้นมาเนาะ
จ้ะ
มีเบิดครับ น้ำมูกแดงแล้วก็
ผึ้งข้าวดงจ้ะ
อีกครับ ทางนี้เลยน้องหนึ่ง
ผึ้งเขากำเอาได้ช่วยวิน
เรียกว่าผึ้งช็อกโกแลตเนาะ
แม่นจ้ะ
อีกน้องหนึ่งเอาได้บ่ เบิ่งเบิ่ง
ต้นนี้ที่ได้อยู่ต้นสองอันนี่ไม่ได้ ขึ้นดอกนึง
นี่ครับตูมลักษณะตูมเพิ่นเนาะ
จ้ะ
ขาจะเป็นแบบข้างในท้องนี่แบบสีช็อกโกแลตเลยครับ
ผึ้งแดงขาลายจะอู้งามแฮง หนาตึดเลย
ผึ้งแดงหัวหนึ่งหนึ่ง
แม่นจ้ะแดงขาลายจ้ะ ละโงกแดงจ้ะ ผึ้งขาลายจ้ะ เอาตัวนี้แฝดตัวนี้มันได้วิ่นดอกหนึ่ง
อ่าทางนี้บาน
ขาวดงจะอู้ยขาอ้วนๆ
ตัวนี้จะออกรุ่นน้องจองของไห้เนาะน้องหนึ่งนี่
แม่นจ้ะ
นี่ครับ ขานั่นแม่นบ่น้องหนึ่งนี่
แม่นไอ้วินดับปื้อ อุ้ย น้ำบายไอ้วินขาเพิ่นก็อันนี้เลยถือแม่งเจาะ อุ้ยดอกอุ้ยขางามอยู่ไอ้วินพี่พี่ ตัวนี้นางแบบส่งประกวด ตัวนี้เพิ่นนอนท่า
นี่ครับ นี่ครับ
โอ้ยไอ้วิน มาคักแท้ ความงามเพิ่น
นี่ครับ ทางนี้เป็นหนึ่ง
ผึ้งขาลายจ้ะ ขาลายจ้ะ
หมูสีส้ม
เห็ดละโงกจ้า
ปะปลายครับมื้อนี้ <laughs> อีกหนึ่ง มื้อนี้คือสิ มีฝนบ่ดอกยังเวียนนั่นหนึ่งบ่มีใครอยู่เนาะ
ขอ ขอบ่ให้มีเด้อจ้ะ
ห้ามมาสองมือแล้วครับ อ่ะหนึ่งหนึ่งตัวนานแม่นเฮ็ดปวกบ่นี่
อุ้ยเห็ดปวกฟาน
เพิ่น
โอ้
อ่าเอาบานเพิ่นก่อนครับ
ปวกฟานจะปวกฟาน
เห็ดโคนนี่แหล้วนะครับ โคนแดงปวกแดงบ้านเฮาเอิ้นเนาะ
ดอกใหญ่อยู่หน่อยวินเนาะ
ปวกใหญ่อยู่ตรงนี้
บ่ดอกใหญ่
โอ้
เอา เอาจูมเพื่อนบัดนี่
นะครับตูมเพิ่นอยู่เพิ่น
อุ้ยนี่เด็กอีกนี่
เอ้ยตรงนี้
นี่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 
เห็นบ่
เมียน อืมบ่ได้มีใครมาทำงานหน่อยวินเนาะ
นิดใหญ่ในกระเป๋าทางหลังอยู่ได้หนึ่ง
โอ้ยขาพ่อยาว
ดินเพิ่นรวมอยู่แล้วเนาะ
เมียน พอดี
นิดใหญ่มันแท่งเจ้าปวกมุนเบิดครับ
อึ๊บอึ๊บนาน พอดีงามพอดีงาม
หัวแดงใจวายเลย
เมียนจ้ะ
หัวแดงดีดำ
หัวแดงนี่ อึ๊บ อึ๊บนาน พูด
นาน ยังขูดขาอีกทีหนึ่งครับ
จ้ะ
เฮ็ดหยังเลยน้องหนึ่ง
เพิ่งอีตันใหญ่เลยพี่ ใหญ่อีหลี
ตับเต่าใหญ่นะครับ ดอกเพิ่นใหญ่นะครับพันนี้ ดอกเดียวใส่ตายสิเต็มแล้วครับ
เห็ดผึ้งแดงขามจ้ะ
ผึ้งน้ำอ้อยวันนี้
เมียนจ้ะ
หรือว่าผึ้งหอมเนาะ
เมียน
นะครับ รสชาติดียำกึดกึด อีกนะครับ หรือว่าอีกชื่อหนึ่งเห็ดเผิงเล็บหมาเพิ่นก็เอิ้นนะครับ
เมียนจ้ะ
สีเพิ่นคล้ายๆเล็บหมานะครับ ดอกใหญ่เพิ่นเนาะ
เมียนจ้ะ
ทองที่สีน้ำตาลเข้มครับ อีกนะครับ อีกครับ
ผึ้งหอม
เกรดเอคือกันได้นี่เนาะน้องหนึ่งเนาะ
เมียนจ้ะพี่โอ้นี่นี่นี่ พี่อีกวินนี่นี่
ผมว่า
เมียน ตัวนี้ก็ออกเป็นมูอยู่ห่างๆนี่จักหน่อยเนาะ
อืม
ปุ่นอยู่ไหน นี่วินดอกใหญ่เลย
อะไรน้องหนึ่ง
นี่นี่ นี่
ทองสีน้ำตาลเนี่ยนี่แหละครับ
ปุ่นอีกฟังปุ่นอีก
จะนี่แห่งหายากก็เฮ็ดเผิงขะดงมาแน่นอน
เมียนจ้ะเพราะว่าขาเพิ่นบ่ขาวเนาะ
นี่นะครับที่มาของเห็ดผึ้งน้ำอ้อย นะครับลักษณะหลีดีแห้ง นี่ครับ เพิ่งเข้าดงนี่ก็ห่างเนาะน้องหนึ่งเนาะ
แม่นจ้ะ
เป็นห่างๆครับบ่คือทางขึ้นมาที่แรก เพิ่งหอมเพิ่งน้ำอ้อยครับ ออกหมูใหญ่อยู่ได้นี่เนาะ
จ้ะ
ครับ
เป็นหมู่เป็นพวก อ๋อ
เพิ่งเข้าดงนี่ก็บ่ทันพอมองเพิ่นบ่
เอาพอพึ่งหอมก่อนเพิ่นไว้วิน ผึ้งข้าวน้อยจ้ะ
ข้าวน้อยดอกใหญ่โอ้นะครับ เต็มตาหนึ่งห้าหรือบ่หนึ่งหนึ่ง
จ้ะ
ก็อึดแน่นะครับ เห็นมีเวลาเนี่ยสิได้พาไปเอาไข่เขาไปจักทางลงเหมือเนาะ หรือมายังก็เพิ่นว่า
มา
มาเงาะปลานะครับ
แม่น
จึงตามเบิ่งเจอกกใหม่คนขางมือยักจะเป็นไงเด้อครับ ไปหาเบิ่งเฮ็ดอีกจะข้าวเนาะ ทางนี้มัน
ผึ้งข้าวดงจ้ะ ผึ้งขาลายจ้ะ ผึ้งหอมจ้า ตัวนี้ผึ้งขาลายจ้ะ
เพิ่งข้าวดงงามๆครับบ้าน
โอ้
ตัวนี้
เห็ดระโงกจ้ะ เอา ตัวนี้แห้งคักเลย ไม่ไต่ป่ะ ต้องไปเอาออกเอาเนาะ อืมผ่าหักใหม่ พุ่นน่ะ ฮะ ผึ้งข้าวดง
ครับ นะครับ
ดี
ส่งสิพอหมู่แล้วครับบาน
โอ้ย อื
อยู่ถึงนี่จะออกพร้อมกันกับปลาน้องแปลกได้นี่เนาะน้องหนึ่ง
ม แม่นจ้ะ
นะครับดอกเพิ่น ดอกหน่อยเพิ่นเพิ่นยังมีอยู่เนาะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะออกหลายสูตรบ่จักเนาะ
นี่ นี่ครับ ทางผู้นี้บ่น้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
ทางใด
นี่ดินี่ ราคาเพิ่นไอ้วิ
อืม ทองขาว
โอ้ย
นะครับ จูนพูดเลยเนาะ
แม่นจ้ะ แบบงามเนาะ
อย่างงามเลยครับ
เป็นหมู่อยู่แต่ว่าบ่ได้ทีกันแห้งบันไดหน่อยวินเนาะ
แม่นกระจายนะครับคันมาพอก็ได้ตอนย่างจะสิพอก็โดนเติบเนาะ
แม่น จ้ะ
อีกหนึ่ง
อืมดอกเห็ด นะ
นี่ปุ่นนะ พอหมู่แล้วบ่น้องหนึ่ง
โอ้ยพี่เป็นแถวเลยพุ่น
ใช่ละ
นี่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 พุ่น
พูดนะครับ
งามเลย โอ้ย ทอง
แนมด้วยขาวๆว่าฉันทัวจากดอกหนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกดอกเลย <laughs> แต่ว่าดอกนี่กำลังงามเนาะ
แม่นทองยังขาวๆอยู่ครับตัวนี้นี่ พุ่นนะ
ขาว อืม
แต่ทองขาวนี่รสชาติก็สีทองสีน้ำตาลก็ดีกันแน่นอนหนึ่ง
โอ้ยวิน แม่นจ้ะค่ะยังแข็งอยู่เนาะ
แต่ว่าเพิ่นก็เอิ้นดอกแก่แล้วแนวนั้นครับ
โอ้ย งามเลยจ้ามื้อนี้ ตรงนี้ขาลายจ้า
ทางนี้บ้าน
โอ้ย คือมีแต่ขวมงามค่ะไอ้วินด้วย
อืม ผึ้งข้าวดง ทางนี้บ้าน
เหลืองเหลืองจ้ะ
งูกะกะ
โอ้ย
ผึ้งข้าวดงเหมือนเดิมโอ้ยสวัสดีครับ ครับครับ
จะคิดว่าจังได้ความงามนี่
มื้อนี้ใครอยู่ฝนบ่ห่ำทั้งผู้ก็ได้นะน้องหนึ่ง
นี่ไอ้พินปูนเฮ็ดของเขาหน่อย
เห็นแดดแล้วครับดอกนี้ปล่อยเพิ่นเป็นเสือไปเนาะน้องหนึ่งเนาะ ครับไปเรื่อยแม่งกินนะครับนี่ ถองยังขาวอยู่เลยครับ
ผึ่งข้าวน้อยจ้า
ออกทำกันครับ อีกครับเพิ่งเขา เขาหน่อยครับ อีกนะครับ เขาหน่อยคือเก่าวันหนึ่ง
จ้า
เป็นเพิ่งเขาดวงใหญ่ครับ
นี่จ้ะ
เริ่มแก่ครับเป็นจะเป็นสีน้ำตาลทองเป็นเนาะ
แต่ว่าขนุนนี่แกงได้อยู่หน่อยวินเนาะ
โอ้แกงแก่คือกันครับ
อืมข้าวดง
นะครับ
ตัวยัง
เมื่อก่อนมาเลาะเบิ่งอยู่บ่เห็นเนาะน้องหนึ่งเนาะ
แม่นจ้ะ
ครับนี่เพิ่นก็สีอันนี้ไว้นี่ว่าจักครับ อันนี้ก็เริ่มตาใหม่แล้วนะครับ ใหญ่ไว้บานไว้นะครับ เพราะว่าฝนตกสุกแห้ง หากันไปเบิ่งอีกนะครับ ทางพีกเบิ่งน้องหนึ่ง
ทางพี่อีกจ้ะสวยๆ
ไว้ลงมาหอดทางลงแล้วนะครับตอนนี้ เดินผู้ดินเนาะแถวนี้น้องหนึ่งเนาะ
จ้ะ
เบิ่งความงามครับ ห่างกันมาประมาณสองเมตรนะครับ ออกใหญ่ๆขึ้นน้องหนึ่งวาเนาะ
เมียนจ้ะ
มาพี่น้องหนึ่งมาพี่ คนละครับมองเก็บบางนั้น
เฮ็ดของเขาไว้วิน
แมนพี่ ย้ายมาหอดพี่
โอ้ยคือดอกงามแท้
งามนี่เลยครับดอกเพิ่น
อืม ว่ามันขัดไปแท้
นี่ครับ
ใช่เลยวินขา ขาอยู่ใช้ขาอุ้ย
อลังการแห่งครับ
มึงเนี่ย โอ้ยขาแห้งทั้งพี่อีกพี่
อยู่บนอีกสองมาตรงนึง
จ้า
ไหน
อุ้ยมึงเนี่ย เกี่ยงโคจูจีเลย
บนนะครับ เนี่ยไปไกลๆอยู่
นะ โอ้ย ขัดมาเรียบร้อยพูดฮะ
ว่ามันเห็ดอีกแล้วนี่มาพี่น้องหนึ่งมาพี่
จักดอก
เห็นดอกหนึ่งเนี่ยเห็นอีกบ่
มันเป็นเห็นขาเพิ่นบ่เนาะถือแมงกัดนี่
เนี่ยหายากเนี่ยครับ
<laughs> น่ะ
ช่างนี้อีกจักดอกหนึ่ง
สองดอกจ้าเป็นยำๆหน่อยวินเนาะ
แม่นออกเรื่อยๆครับ ว่าเป็นหมูคือปลาน้องแปลกปลาน้องจองเนาะ
จ้า
เห็นหมูหนึ่งบ่มื้อนี้น้องหนึ่ง
ยำหนึ่ง เห็นว่าก็หาไปเรื่อยๆหน่อยวินเนาะ
แม่น
อ
ครับแมงจิตอมืเป็นแนวนี้
ม ดอกนี้ ผุย ขากเหี่ยงด้วยจ้ะงามเหี่ยง หันมาทางนี้ยังอยู่ นะ ของเขาคือเก่า
เออีกดอกหนึ่งหนึ่ง งามขนาดทองขาวหนึ่ง
นะ
อ่ะแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้อง หามาจนอิดแล้วมื้อนี้ก็สิบ่ได้พา ลงไปหาเห็ดระโงกโพน้ำบาหรอกนะครับเพราะว่าพ่อแม่พี่น้องก็มาหลายนะครับ คนขึ้นคนลงก็มีอยู่ก็ สิได้พาไว้ออกเมื่อเลยแล้วนะครับตอนนี้ก็บ่ายสองโมงครึ่งแล้วนะครับผม จะสิกลับฮอดบ้านก็ใช้เวลาลงจากเขา โดนเติบนะครับผม หนึ่งกันเนี่ยพุ่นละครับนางถาอยู่ ทางมองเป็นแปลนพุ่นนะครับ มาครับไปเบิ่งผลงานโดยรวมกับน้องหนึ่งกันเลยนะครับมื้อนี้ ผลงานการขึ้นเขา อยู่ผู้จองบ้านน้องเมฆนี่สิเป็นยังไงนะครับ เป็นยังไงน้องหนึ่งมื้อนี้
หมานเก่าจ้า
เป็นเห็ดดอกใหญ่นะครับมื้อนี้ดอกใหญ่ๆอวบๆเลยนะครับ ไปเบิ่งไกลๆน้ำน้องหนึ่งกันเลยนะครับผม เป็นเห็ดหยังเนี่ยน้องหนึ่ง
เห็ดของเฮามื้อนี้
เข้ามาแรกๆกับเผิงแดงขาลายเนาะน้องหนึ่ง
ผึ้งแดงขาลายละโงกเนาะ
เป็นเผิงแดงขาลายเป็นเห็ดระโงกแล้วก็
แม่นจ้ะ
เป็นเห็ดเผิงขาวกำนะครับผม
ผึ้งขาลายแล้วก็ผึ้งเขาดงเนาะปวกฟานน้ำหน่อยวิทย์เนาะ
แมน แมนครับหรือว่าเห็ดปวกแดงเนาะ
พุ่นนะจ้ะ นี่สุดยอดเลยจ้าขายาวๆเลยจ้า นี่ เห็ดของเฮาจ้ามื้อนี้มันหมานเลยจ้ะเก็บเอาจากตาหน่อยมาใส่ตาใหญ่เพื่อความสะดวกในการเดินทางลงไปน้ำน้อยวินเนาะ
แม่นครับเพราะว่า ค่อนข้างทางก็ยากลำบากเนาะฝนตกหลายมื้อนะน้องหนึ่งเนาะ
ตกต่ำตกสูงอยู่จ้ะพี่น้อง
แม่นครับก็ขอฝากกัน อีกอย่างหนึ่งไว้นำนะครับผมก็แสดงความเป็นห่วงเป็นใยผู้ประสบภัยนะน้องหนึ่งเนาะ
จ้า
หลายจังหวัดนะครับทางภาคเหนือลงมาหาภาคกลางไล่ลงมาเรื่อยนะครับก็เฝ้าระวังเนาะ ทางภาคเหนือก็น้ำสิลดแน่ละน้องหนึ่งตอนนี้เนาะ
จ้ะ
ก็ ขอแสดงความเสียใจนำผู้สูญเสียนำนะครับผมก็ส่งกำลังใจไปให้ทุกๆท่านนำเนาะน้องหนึ่งเนาะ
จ้า
เป็นกำลังใจให้ครับผม
อ่ะแล้วนะจ๊ะพี่น้องสำหรับคลิปมื้อนี้น้องหนึ่งกับไอวินกับพาขึ้นเขาหาเห็ดเนาะจ้ะพี่น้องเนาะหมานขนาดเลยจ้ะพี่น้องได้เต็มกระตาใหญ่เฮาเลยเนาะจ้ะเนาะถอนจากกระตาหน่อยเนาะจ้ะ หลักๆก็จะเป็นเห็ดผึ้งเขาดงเนาะจ้ะพี่น้องมีแต่พี่ งามๆเลยจ้าอวบๆท้องขาวๆเลยเนาะจ้ะสำหรับคลิปมื้อนี้ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์เด้อจ้าถูกใจอย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกดติดตามน้องหนึ่งกับไอวินเด้อจ้าเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะจ้ะเนาะว่าน้องหนึ่งกับไอวินสิพาพี่น้องไปหาอยู่หากินแนวใดหาเห็ดหม่องใดไม้ใดพี่น้องก็สิได้ฮู้พิกัดแล้วก็สิได้ฮู้ชนิดเห็ดที่เก็บนำเนาะจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีจ้า พบกันคลิปหน้าเด้อจ้า
เอาละนะครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับสำหรับการขึ้นเขาเขาป่าหาเก็บเห็ดป่าในมื้อนี้นะครับผมวันจันทร์ที่สิบหก กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับแถมก็ยังมีความหมานอยู่นะครับพูนกระตาใหญ่โจโกเลยนะครับเป็นเห็ดรวมหลากหลายชนิดนะครับก็มีเห็ดเผิงแดงข้ามเห็ดรวมๆหลายอย่างขึ้นน้องหนึ่งบอกว่าให้ฟังแล้วนะครับผม ก่อนจากกันวันนี้นะครับขอขอบคุณขอบคุณทุกกำลังแรงใจจากพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะครับที่ร่วมติชมเข้ามาในรายการผิดพลาดประการใดหรือว่าตอบช้าบ่ทันใจกราบขออภัยพ่อแม่พี่น้องลุงป้าใน อาร์ เอฟ ซี ทุกท่านไว้นำอีกอย่างหนึ่งนะครับผมที่ขาดบ่ได้เป็นประจำขออำนวยอวยชัยให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าใน อาร์ เอฟ ซี ผู้ขาทุกท่านที่เขามารับชมคลิป จงประสบแต่โชคดีโชคหมานอย่ามีโรคภัยร้ายใดๆมากำกายสุขทางด้านร่างกายและก็จิตใจคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาร่ำรวยเงินทองมั่งมีสุขียิ่งขึ้นไปนะครับผมสำหรับท่านที่ประสบภัยอุทกภัยอยู่ช่วงนี้ก็ให้ผ่านพ้นไปเร็วๆนะครับผมสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมพบพ้อกันมื้อใหม่คลิปใหม่ครับ